เออกระถามหน่อยเอ็มดีซื้อราคาประมาณราคาเท่าไหร่หรอ
อะไร ฟ็อกซี่ซื้อมาตอนที่เป็น Early Access อะ
เท่าไหร่หรอ
จำไม่ได้
319ตอนนั้นน่ะ
อืม
แล้วใครมาปาแฟลชเล่นวะเนี่ย
แอดดิวะ
คุณตะวันเนี่ย
แล้วแอดดิวะ
งานการ
อันนี้ซื้อ
ซื้อเต็ม
ไม่ทำ
เต็มเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะไอ้ร้อยนะ
699
699ด้วยแหละ
ราคาปัจจุบันเนี่ยแหละ
ต้องรักใจรักขนาดไหนหรือว่ายังไงเพื่อนชวนเล่น
เขาโดนกูป้ายยาอยู่เขาอยากเล่นมากๆ
มึงเนี่ย ไม่ใช่แค่มึงฟ็อกซี่ไอ้คุณตะวันด้วย
<chuckles>
สองคนเลย
ไม่ ไอตอนแรกก็ไม่เห็นอะไรกันเออเห็นกูเล่นกูเล่นด้วย
หยุดไม่ต้องพูด มึงอะ ช่วงด่านแรกๆอ่ะยังไม่ต้องเอาแอสซอลไปก็ได้เพราะศัตรูมันไม่มีเกราะเลยเพราะว่าถ้ายิงพลาดนี่คือมีสิทธิ์ที่จะตายด้วยเพราะว่าด่านปั๊มน้ำมันเป็นแบบพวกกุ้ยที่มาปล้นชิงทรัพย์
ไป ผบใครเป็นผบสั่งหน่อย
วันนี้
เป็นไฟแมน
คุณตะวันปะ
ใช่
เรา
ใครเป็นผบมา
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เป็นโล่อะ ให้ฟ็อกซี่นำอะ เดี๋ยวเราจะเข้าขวากัน
ครับฟ็อกซี่นะ
กูเอา.357มาเม็ดเดียวเข้าตัวก็อยู่แล้วเนี่ย
ออกกล้องไหม
มีปิงปิงปิงแม่ปิงแบบปิง
มี
ไม่ได้
ปวดอะไรแบบ
เฮ้ย
ไม่ได้
มีโจรหลังประตู
เอา
อ้าว
อ้าว แมนดาว
ถีบทำไมเนี่ย
เปิดทำไม
เดี๋ยวแล้วประเด็นคือคนวีโร่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะแล้วคนวีโร่ไปอยู่ด้านหน้าถีบประตูตายเลย
ก็
นิ่ง
ถีบประตูเฉยเลย
อะไรวะ
เนี่ยตายด่านแรกแล้วอันนี้รอบสองแล้วนะคุณตะวันเหี้ย มึงเชี่ย ไม่คุย ดูแยกไว้ดูแยกไว้
ไหนวะ
ด้านขวา
โอ้ ห้องโถงเฮียโถงไวจังเลย
ดูข้างๆนี่ก่อนพอสิ
โอเค
แป๊บนึงเช็คกระสุนก่อนไอ้เหี้ยเจ้าหน้าที่ตายหนึ่งคน มีประสบการณ์แล้วด้วยนะ 3-4 ด่านไอ้เหี้ย แต่ว่ามันตายด่านแรกเสมอ
กด F นะไอ้สั่ง
กด F3 ด้านซ้าย ตรงไหนวะ
มันเหลือคนเดียวใช่ไหม
โอเคเคลียร์
ลูกซองโดนหัวเหรอ
เออลูกซองยิงระยะนั้นโดนเหรอวะ
ไม่ผมยิง
อ๋อ
เออ
มึนไหม
ตายเหี้ยเข้าหัวหัวระเบิดไปแล้ว
โอเคหมดละ
โอเค
เกรทจอบโอเค
เจ้าหน้าที่แตกหนึ่งเฮีย
เจ้าที่แตกหนึ่งนี่
เจ้าหน้าที่แจกหนึ่ง
เปิดประตูเปิดธรรมดาไม่โลกไม่จำไม่เตะ หนัก
อยู่ดีๆได้คอนเทนต์เสร็จรู้ไหมว่ากูกดถ่ายช็อตนั้นไว้ด้วย <laughs> กูเอาลง YouTube นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยอายเขาจะหายเลย
กูว่าลง YouTube เหมือนกันไอ้เหี้ยกูขนาด
เดี๋ยวผมเป็นผบเองเฮ้ยมีคนเตะ
เดี๋ยว อ้าวตายต่อหน้ากูเลย
ตาย เอ้า นี่ประตูไปต่อห้องต่อไปใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
อือฮึใช่ใช่ห้องต่อไป
คุณ Tawan ส่องหน่อย
ได้ ห้องเก็บของ
มีอะไรปะ
มีประตูแค่ทางซ้ายทางเดียว
มีระเบิดขึงไหม
ไม่มีประตูปิดอยู่โอเค
ห้องน้ำเคลียร์ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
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 ดูยังไงเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรียบร้อยลีลีลี
โอ้ย
ไม่มีระเบิด
ดูยังไงเนี่ยโอ้โน
ไม่มีระเบิดตู้
ตายคู่ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวไปเช็คห้องน้ำมา
แล้วผมอยู่เฮ้ยผมอยู่หลังคุณ Tawan นิดเดียวเองนะเนี่ยไม่มีอะเต็มหน้าเต็มตาเลยทิ้งเลย เดอะสไปเดอร์แล้วอ่ะ
<laughs> ด่านนี้โคตรโคตรยากเลยตอนเล่นสองคนอะ
เออแต่คน ปืนอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำให้มันมีเสียงอ่ะเรายิงอัดพื้นอะไรพวกเนี้ยมันกลัวมันอันนี้ได้ไหม แต่ถ้าใส่เก็บเสียงมันจะขู่ให้ยอมไม่ได้เราคือหน่วยที่เขาจะเรียกมาเป็นหน่วยสุดท้ายเป็นตัวเลือกสุดท้าย
จองแง้มนะ
ว้าว
อ่ะ
ว้าวตูด
เฮ้ย
ด้านซ้าย
โอเคให้
ดันเข้าไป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 
ตามเข้าไปได้เข้าไป
ไป โอเคยอม
ผมยอมผมดันไปละ
ล็อกล็อกเบียดประตูหน่อย
ผมเบียดเบียดเบียด
โอเค
โอเค
พี่เปิด
เดี๋ยว
ผมเบียดประตูหลักไว้ละ
เปิดพี่เปิด
ประตูล็อก
เปิดได้ปะ
โอเคดูตัวประกันอยู่
ไปเลยคุณกล้องเข้าไปเลยเดี๋ยวผมดูประตู
โอเค เฮ้ย
เอ้ย
นี้ให้
ไอ้เหี้ยหยิบปืนไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยผม <laughs> ผมอุตส่าห์ยิงแบบใส่มือมันนะพี่
มีคนนึงที่ไม่ถืออาวุธตรงประตูทางออกทางซ้าย
มันเสื้อลายมันมีอันนี้ไหม ตัวมันแปลกๆไหมแบบมีเสื้อเดียวไหม
ผู้หญิง ผมไม่ผู้หญิงผมสีน้ำตาล
ตัวผู้ชายอ่ะมีไหม
ผู้ชายสีเสื้อเขียวลูกโม่
นั่นแหละไอคนนั่นแหละ
เออ อันนั้นคนต้องจับ
เปิดเปิดพี่
เปิดเปิด
แง้ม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 
เปิดแง้มเปิดแง้ม
แง้มแง้มแล้วแฟด
ล็อก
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 เอาได้ เคลียร์เลยจัดการเลย
ไปเลยดันเข้าไปเลย
ไป
ชาร์จดันเลยดันเลยดันเลย
โอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยเฮีย
โทษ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 เราต้องยิง
อ๋อโดนไอ้
มึนมึนมึนหัวเลยมึนหัวไอ้เหี้ย
Ryu เหรอ ไม่เมื่อกี้ผมโดนไอ้ Ryu เหรอ
เซเลยเซเลยเปิดโล่เซเลย
ใช่ใช่แฟด
โอเคโทษ
แฟดเราสองอัน
เมื่อกี้เข้า
ผมก็เซเหมือนกัน
พร้อมกัน
เรายิงซ้ำเข้าไปให้มันยอมไอ้เหี้ยปอไปข้างนอกกับคุณ Tawan แล้วก็คุณก้องเลย
ไปข้างนอกกับสามคนนั้นเดี๋ยวผมงั้น
เอาพี่เปิดไม่บอกกูเลยพี่ไอ้เหี้ย
อ้าวก็บอกว่าปลดล็อกเสร็จแล้ว
พี่เอา หลังรถหลังรถหลังรถ
โอเคไปเร็ว
โอ๊ยไหนวะโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยเออ
เห็นอะไรไหมขวา
เอาตัวประกันตายเหรอ
ข้างหน้า
พี่ว่าผมตายหาแล้วพี่
โอ๊ยเหี้ย
เอ้า
หลัง
เอา officer down
Officer down โอเค
โอเคเลยจบละ
จบ
เหี้ยกำลังแบบเปิดโล่เลยเปิดประตูอ้าเฉยเลย
คุณก้อง เอาอีกแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวแค่เอง
เรียบร้อยหลับเลยตายหาหมดเลยพี่มาเปิดทีเดียวให้ผมเปิดก็ได้พี่ผมเปิดเองผมมีโล่
กู
คนวิโรจน์เปิดเอง
พี่เป็นไฟทีพี่ควรอยู่ดูหลังผมพี่ควรยิงเปิดมันพี่
ด่านกับคนแค่3 คนนะดูว่าจะมีใครตายบ้าง
อุ้ยด่าที่นี่แม่งกระเบิดชิบหาย
ก็ตอนนั้นคุณตะวันก็ตายดันเนี้ย
ระเบิดเยอะ
<laughs> บอกว่าเช็คก่อนยังไม่ทันได้พูดเลยไม่ต้องหน้ากูเลย
ตายยัง
ไม่รู้ มันเงียบอะ
ยัง
โอ้
ฝั่งตรงข้ามพี่ฝั่ง
ยิงเลย
เฮ้ย
ตรงข้าม
ฟอสซี่
ตัวมันเป็นตัวนี่ตัวที่เราต้องจับ
โอเคเดี๋ยวแฟด
เอาแฟลชยัดหน้ามัน
ถอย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 
เป็นตัวเราต้องจับมันเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย
มันมีกับดัก โอเคเรียบร้อยคุณต้องใครเปิดประตูเมื่อกี้เอ้ายิงทำไม
ผมไม่รู้ไง
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
กล้องผมจะร่วมมันแล้ว ยิงเฉย
ไปส่องกล้องดิ
ได้ได้ได้อีกแค่ไอ้เหี้ย
ก็มึงมีอ่ะไอ้คนเอามาปะ
เอ้ามีคนเอามาก็
พร้อม3 2 1กด
สั่นเลยเอ้า
เอ้า
อ้าว
เอ้า
ไปละ
เอ้า
แรงเกิน
แรง
อะไร
อยู่ใกล้อยู่ใกล้เกินไป
ไป
โอเคเดี๋ยว
นี่พี่ยังไม่เริ่มต้นภารกิจเลยมั้งเนี่ย
แจ้ง ตามกล้อง
โอ้ยอยู่ข้างในนี้
เออไปคนนึงก็
หลัง
สำหรับผู้บุกเบิกและนักเดินทางที่ผ่านทางมาอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปมันฟรี <laughs> แม่งคินชิบหายเลยถ้ากูพูดคำนี้โอเคผมจะไม่บังคับให้พวกคุณกดไลค์และกด sub แล้วกันแต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด sub ก็ได้ครับหัวใจผมจะได้พองโตแล้วก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็มีช่องทาง Donate อยู่ใต้คลิป description แล้วก็มีกลุ่มเฟซที่เอาไว้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการทำคลิปหรือไม่ก็ช่องทาง Discord ถ้าอยากคุยกับผมนะซึ่งส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เข้าหรอก <laughs> ผมนั่งคุยกับเพื่อนกับอีกนิดนึง <laughs> แล้วผมก็จะมีไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปก็ขอฝากด้วยนะครับผมแต่ถ้าพวกมึงยังไม่กดไลค์กด sub แล้วก็ผมจะส่งฟู่เฉียวไปซัดหน้าคุด